หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางพี่แมวนะครับที่ถึง ครบอายุการทำงาน แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในการทำงานในครั้งนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็เนื่องในโอกาสที่ผอแมวเกษียณนะคะ ก็ ขอให้ผอแมวโชคดีมีความสุขกับการเกษียณ แล้วก็ขอบคุณที่คอยเป็นที่ปรึกษาคอยสอนงานให้หนู ระหว่างที่อยู่ที่นี่ก็คือมีความสุขมาก แล้วก็ขอบคุณที่คอยเป็นที่พึ่งให้น้องๆทุกคนในที่ทำงานค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านสกจแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายกทุกท่านครับ ผมนายพิสุทธิ์โคนทันครับ ก็เคยเป็นนิติกรอยู่ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของผอ.แมวมา 3 ปีกว่าครับ ก็ในมุมมองของผมเนี่ยกลุ่มตรวจการสหกรณ์ก็เหมือนเป็นครอบครัวหนึ่งครับ ที่มีผอ.แมวเป็น คุณแม่พี่เอเป็นเหมือนพี่ชายครับอย่างผมก็เป็นทั้ง ลูกชายแล้วก็น้องชาย ที่ได้รับการดูแลจากผอ.แมวแล้วก็พี่เอมาโดยตลอดครับก็โดยเฉพาะผอ.แมวครับที่ทั้งใจดีเป็นกันเองครับ ก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พาไปเลี้ยงข้าวบ่อยๆครับ <laughs> แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้ร่วมงานกันครับ ก็สุดท้ายนี้ถ้าก็ขอให้ผมก็ขอให้ผอ.แมวครับ มีสุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุขครับ ก็ถ้าได้ลงไปเที่ยวที่นครนายกก็จะไปเยี่ยมเยียนครับ ขอบคุณครับ
เนื่องในโอกาสเกษียณราชการของพี่แมวแล้วก็ของพี่จุก ซึ่งท่านทั้งสองได้ทำงานได้ทุ่มเทแรงกายและก็แรงใจให้กับ ทางราชการมาจนอายุ 60 ปี ซึ่งผ่าน ความวุ่นวายมามากนัก ในที่สุดก็ถึงเวลาได้พักเสียที ขอบคุณสำหรับหน้าที่ที่ซึ่งท่านทั้งสองได้สร้างสรรค์ตลอดมา ขอให้ท่านทั้งสองใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุข มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง โดยเฉพาะพี่จุกนะคะ ฝากให้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ ทั้งทีมงานท่านสหกรณ์จังหวัดนครนายก แล้วก็น้องๆนักส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็รวมถึง พวกเราคนสหกรณ์นครนายกทุกท่านนะคะ พี่สุภาพไทยน้อยต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่ยังระลึกถึง แล้วก็ยังคิดถึง อยู่ ตลอดเวลานะคะ ในโอกาสที่คุณสายชนหรือว่าผอ.แมวผอ.กลุ่มตรวจการของเราจะเกษียณชีวิตราชการ ในปีนี้นะคะ รวมถึงมีคุณ สุคนนะคะด้วยหรือว่าคุณจุกด้วยนะคะ ที่จะเกษียณชีวิตราชการที่สองท่านนี้ที่พี่สุภาพเคยทำงานร่วม กันในระยะเวลาช่วงหนึ่งที่นครนายก ในโอกาสที่ทั้งสองท่านนะคะ คุณ แมวและคุณจุกจะเกษียณชีวิตราชการนี้นะคะ ต้องขออวยพรนะคะ ให้ทั้งสองท่านนะคะ ได้ใช้ชีวิต หลังเกษียณราชการอย่างมีความสุขนะคะ ตามวิถีทางที่ ปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วอย่าลืม ออกไปแล้วบ้านของเรานะคะ กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ฝากกรมเสริมสหกรณ์ด้วยว่าพวกเรายังเป็นสายเลือดนักสหกรณ์อยู่ ก็คงฝากไว้ว่าพวกเราคงเป็นนักส่งเสริมสหกรณ์ตลอด ชีวิตนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในหน้าที่การงาน แล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะ อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ก็มีความสุข ตามที่ปรารถนาทุกประการนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผอ.แมวสายชน แล้วก็พี่จุกสุคนนะคะ ก็ทำงานมาจนอายุ 60 เนาะเกษียณราชการนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากๆนะคะ ที่ได้ทุ่มเทการทำงานให้กับสำนักงาน สหกรณ์จังหวัดนครนายกของเรา แล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์ของเรานะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ก็หลังเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ ก็ขอให้พี่สองคนนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีโอกาสนะคะ ก็แวะเวียนมาเยี่ยม น้องๆนะคะ ที่สำนักงานสหกรณ์นายกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมื วันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้